ที่สี่กอไม่มีหรอกสองจงสองจานอะไรเนี่ยนะครับ ไม่เกี่ยวเลย ไอ้ที่เขาเขาพูดอะ สองจงสองจานอะไรนั้นคือนั่นเลยใช่เลยทางนั้นเลย นะ ที่เขาว่ากันน่ะใช่เลย นะ เอ่อ คุณเรนูนะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณแดงนะครับวันนี้ ข่าวอะไรมั่ง เพิ่งกลับมาจากหาหมออ๋อนะครับคุณดวงแขนะครับ อ่า ก็ วันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็มีข่าวข่าวนะครับก็ ส่วนมากฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะครับ อ่ากล่าวหาว่า อ่า ช่างใหญ่นะครับนะเหมือนกับ เหมือนกับคนอื่นน่ะ ที่ไปฟ้องอ่ะนะครับไปฟ้องอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี นะไปฟ้องอ่าไปฟ้อง อ่าเรื่องคดีเรื่องป่าเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็หาว่าช่างใหญ่เนี่ยมีส่วนรู้เห็นนะครับมีส่วนรู้เห็นกับ อ่ากับเขาด้วย แอดพูดได้เลยนะแอดบอกตรงๆเลยว่า เขาไม่รู้เรื่องเลย นะ แล้วแล้วจะฟ้องอะไรยังไงเขาไม่เคยไปปรึกษาอยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าทำเป็นการ ส่วนตัวไปเลยนะไม่มีการจะไปต้องอุ๊ยต้องรู้มา ที่เขารู้ก็คือเขารู้ก็แค่รู้ในโซเชียลเท่านั้น อ่ารู้ในโซเชียลเท่านั้นนะไม่มีการที่ว่าเดี๋ยวจะมาปรึกษากันเฮ้ยเดี๋ยวจะฟ้องคนนู้นนะเดี๋ยวจะฟ้องคนนี้ดีไหมฟ้องคนนั้นดีไหมไม่ใช่ ไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยวเลยนะครับ เขาฟ้องนะครับฟ้องความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วจะไปโยนให้อ่าทางช่างใหญ่เขาบอกว่า อ่าเขารู้ มีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ เออไม่ใช่แล้วก็ เอาเอาเขาไปโยงอ่ะ เขาไปโยงว่าทำไม ทำไมไม่ดีทำไมไม่ห้ามเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาจะไปรู้ได้ไงขนาดทะเลาะกันเขายังไม่เกี่ยวเลยแต่ก็ดึงเขาเข้าไปอยู่ดี ดึงเขาไปมีส่วนร่วมอ่ะ อ่านี่เห็นไหม เออเอาเป็นเป็นข้ออ้างไงดึงเข้าไปไง อ่าเพราะว่าถ้าเกิดเอาเข้าเอาแกเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีแสงขึ้นมาทันทีเลยมันจากเรื่องธรรมดาเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยอ่ามันจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้มันก็จะเป็นลักษณะนั้นแหละเอาดึงเขาเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งจริงๆเขาไม่เคย เขาไม่เคยแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องอื่นเลยมันมีแต่โยงเข้าไปหา เออว่าเนี่ยรู้ทำไมไม่เอ่อไม่ห้ามนะเหมือนทะเลาะกันเนี่ยสมมติฝั่งเดียวก็ทะเลาะกันทำไมไม่ไปห้ามเขาอย่างเงี้ย จะไปห้ามได้ไงก็เขาทะเลาะกันน่ะถูกไหม เออเขาไม่มีสิทธิ์ เออมันเป็นส่วนบุคคล ใช่ครับผม นั่นแหละนะครับ ก็คือโยงเข้าไปไง พอโยงเข้าไปปุ๊บ จากเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถูกไหมล่ะ อ่า มันจะเป็นลักษณะนั้น การที่เขาจะทำแบบนั้นก็คือว่า ไอ้คนที่มันว่าเนี่ย มันต้องการเอาเอาเข้าเข้าไปเกี่ยวข้อง พอเข้าไปเกี่ยวข้องมันก็จะเรื่องธรรมดา มันก็อาจจะเป็นเรื่องบานขึ้นไปอีก ใช่ไหมล่ะ หาว่ามีส่วนรู้ส่วนเห็นไปสั่งลูกน้องให้ไปฟ้องคนนี้ เอ่อ ไปมีประเด็นไปทะเลาะกัน หาว่าเขาอยู่เบื้องหลังทุกเรื่อง เรื่องไหนไม่ดีนะอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นแหละ <laughs> อะเรื่องดีๆไม่มีอยู่หรอกนะเออเรื่องดีๆไม่มีอยู่ข้างหลังหรอกแต่ว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยโยนเข้ามาจังเออโยนเข้ามาเอาเอาบอกว่าอยู่ข้างหลังตลอดอ่ะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง เป็นคนสั่งการนู่นนี่นั่นอ่ะไม่ใช่เลย เขาไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาบอกแล้วนะครับว่า เขาเคยพูดหลายครั้งแล้วว่า คุณจะทำอะไรกันก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยว อย่าเอาเขาเข้าไปโยงเขาก็พูดแค่นี้ เอออย่าเอาเขาไปเกี่ยว อย่าเอาไปโยงเขาก็พูดหลายครั้งแล้ว แต่พวกนี้เขาไม่ได้สนใจเนี่ยเพราะว่า มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเขาเราจะไปห้ามเขาได้ยังไงเขาจะทะเลาะกันเขาจะฟ้องร้องใคร ฟ้องร้องกันเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวกับเขา เออ เขาไม่ใช่อาสมมุติว่า ถ้าเป็นบริษัทถูกไหม อ่าเป็นลูกน้องเนี่ย ถูกไหมเป็นลูกน้องเนี่ยง่ายๆเนี่ยเป็นลูกน้องเป็นเป็นบริษัทเนี่ยแล้วได้เงินเดือนเนี่ยอันนั้นอ่ะเขาก็จะมีสิทธิ์ตักเตือนได้เพราะว่าคุณคือลูกน้องเขาแต่ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่ลูกน้องเขานะเขาไม่ได้จ่ายเงินเดือน คุณมีอิสระเสรี ทุกอย่างเลยที่คุณจะทำอ่ะยกเว้นในที่ในที่ของเขา ยกเว้นในนา นะคุณจะไปทำอะไรในนาในสิ่งที่มันผิดกฎหมายหรือผิดอะไรเนี่ยอันนั้นก็ไม่ถูกมันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลแต่ถ้าคุณอยู่ข้างนอกเนี่ยคุณจะทำยังไงก็ได้ มันก็คือพูดง่ายๆว่าก็แค่คนเคยอยู่ด้วยกัน เออแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไปสั่งการนู่นนี่นั่นได้ไม่ได้ไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยว เออ แต่พวกนี้มันชอบโยงไง ชอบเอาเขาไปเปรียบเขาเอาเขาไปโยง เออเพื่ออะไรครับเพื่อหาผลประโยชน์นะสินะเออพอแย่เข้าไปได้แล้วเนี่ยอ่ะมันก็บอกว่านี่ไง ช่างใหญ่เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเออเนี่ยเขาอยู่เบื้องหลังนะ เออเขาเป็นคน อ่าคุมเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นคนสั่งการ อ่ะเขาไม่ใช่มาเฟียเนี่ยจะไปสั่งการได้ไงถูกไหม <laughs> เออเขาจะทะเลาะเบาะแว้งกันเขาจะ ฟ้องร้องคนนู้นฟ้องร้องคนนี้ ถามว่าเขาเคยมาปรึกษาไหมถ้าปรึกษาก็คงไม่เอาด้วย เออเพราะว่าคุณจะทำอะไรมันก็เรื่องของคุณมันไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่องเลยไอ้พวกนี้มันชอบเอาไปโยง เออสวัสดีคุณสุชีพด้วยนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี ดูเอานะคนพวกนี้เป็นเป็นแบบนั้นนะหาเรื่องหาราวเรื่องไหนที่ไม่ดีน่ะ เรื่องไหนที่ไม่ดีเนี่ยโยกยกให้จังโยงมาจังเออไม่รู้ว่าเอามาทำไมโยงมาจัง ถ้าเรื่องดีๆไม่เห็น ไม่เห็นว่าช่างใหญ่เขาอยู่ข้างหลังเลย <laughs> เออไม่เห็นเขาอยู่ข้างหลังเลย ชอบเอาไปบิดนะเอาไปบิดเบือนนะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศ อ่าอะไรก็รู้เห็นหมดแหละ เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็รู้ไปหมดแหละเออหาว่าเขาไปรู้ไปทุกเรื่อง คือไอ้ที่เขารู้นะ เอฟ ซี เขาไม่ได้รู้ในเขาไม่ได้รู้ในหลังบ้านนะที่เขารู้เขารู้ในโซเชียล ถ้าคุณไม่ออกโซเชียลสินะเขาก็ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรกันนะ <laughs> เพราะอันนี้เวลาเขาทำกันใช่ไหมเวลาเขาฟ้องร้องเวลาเขาด่ากันมันก็ลงโซเชียลไงเขาก็เห็นตรงนั้นนะเห็นในโซเชียลเพราะโซเชียลเนี่ยมันเป็นสื่อสาธารณะ ใครก็ดูได้เด็กก็ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีดูกันได้หมดเนี่ย เออแล้วแล้วทำไมเขาถึงรู้รู้สิมันลงอยู่ในโซเชียลเนาะไม่รู้ได้ยังไง ก็แค่นั้นรู้แค่นั้นแต่ว่าภายในน่ะหลังบ้านคุยกันมันไม่มี เออหลังบ้านคุยกันมันไม่มีมันมันจะมีได้ยังไงอ่ะเออก็เขาไม่ได้คุยกันแล้วเขาคงจะไม่คุยไอ้เรื่องพวกนี้ เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างเงี้ย อืมเขาจะไปคุยไปเรื่องไร้สาระจริงๆจริงๆนะ เออแล้วก็เรื่องฟ้องร้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาปรึกษาเขาอยากฟ้องร้องก็ฟ้องร้อง เออมันมีความคิดเห็นคือเขารับผิดชอบกันเต็มๆอยู่แล้ว เออผิดถูกยังไงก็ว่ากันไปตามนั้นเออเขาจะผิดเขาจะถูกถามว่าเขาจะไปเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวมีแต่คนจะดึงเข้าไปอ่ะ เห็นไหม อยากจะดึงเข้าไปเป็นพยานให้เห็นไหมอยากจะเอาทั้งที่เขาไม่เกี่ยวข้องก็จะดึงเข้าไปเป็นพยาน อ่าเห็นก็ดูเอาเองดิ เออเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเอาเอาก็ดึงเข้าไป อ่า เห็นไหมใครอยากจะเอาเข้าไปก็เอาไปอย่างเงี้ยถามว่าเขาจะไปเกี่ยวไหมล่ะเขาไม่เกี่ยว และไอ้คนที่ไปดึงเข้าไปน่ะมีความรู้ในเรื่องของเรื่องตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหน ก็เห็นไหมก็โดนไปนะไง <laughs> แล้วก็โยนว่าโอ้หาความเท็จแจ้งความเท็จนู่นเนี่ยถ้าเท็จยังไงล่ะ เออถ้าเท็จคงไม่ติดหรอกนะเออก็ว่ากันนะ เนี่ย เอฟ ซี ก็เป็นซะอย่างนั้นนะ คนเราอะนะ เออหาเรื่องหาราวแอดเห็นฟังฟังแล้วก็ไม่ใช่ไง อ่า ชอบจะกล่าวอ้างนะครับ โยงไปกล่าวอ้างไปโยงไป นี่แหละคือประเด็น เอฟ ซี มันก็ไม่ใช่ไง สุดท้ายก็เป็นยังไงล่ะเออสุดท้ายก็เป็นยังไง สุดท้ายก็โดนกันเนี่ยเออติดคุกติดตารางกันไปถามว่าเขาไปยุ่งเกี่ยวไหมก็ไม่เกี่ยว เออเขาไม่ได้รู้เห็นแต่เขาชอบดึงเข้าไป เออถ้าไปเล่นกันเองก็เล่นกันได้นี่ใช่ไหมล่ะเออไม่ต้องเอาเขาไป ไม่เห็นมันจะไปข้องเกี่ยวอะไร หาว่ารู้เห็นนะ คือ เอฟ ซี นะคนเคยอยู่ด้วยกันน่ะถูกไหมคนเคยอยู่ด้วยกันสมมติว่าออกไปแล้วเนี่ย ถามว่าเขาจะมา คุยกันไหมหลังบ้านเขาจะต้องคุยกันโทรศัพท์คุยกันทุกวันปรึกษาหารือไหมไม่เลย ไม่เลยบอกตรงไม่มี เออไม่มีการคุยกันไม่มีหลังบ้านไม่มีอะไรเลยออกไปแล้วก็แล้วกันไป เออคุณจะทำอะไรก็เรื่องของคุณกูก็รับผิดชอบเอา เห็นไหมแล้วก็แค่นั้นเอง แต่คนนี้บอกมันก็ยังโยงว่าโอ้ยเขามีหลังบ้านกันนะเออเขาโคกันเขาคุยกันส่งส่งข้อมูลหลังบ้านกันไม่มี <laughs> เออ ไม่มี อ่ะสมมติว่า เนี่ย ช่างใหญ่เนี่ยอ่าหลังบ้านกับใหม่ชลวันเนี่ยถามว่ามีไหมไม่มีแอดกล้าฟันธงเลยไม่มี คนอื่นแอดไม่รู้แต่เฉพาะนี้นะแอดรู้ว่าเขาไม่มีหลังบ้านกัน เออว่าเอกสารหลุดเนี่ยนะเอกสารหลุดมาจากไอ จากข้างบนเนี่ยจากศาลในฟงเนี่ยเอกสารหลุดก็หาว่าช่างใหญ่เนี่ยเอาไปส่งให้ใหม่เป็นคนไปโพสต์อย่างเงี้ย มันใช่ที่ไหนแล้ว เอฟ ซี ดูแล้วไม่ใช่เขาจะส่งไปให้ทำไม <laughs> เออเพื่ออะไรอ่ะถามหน่อยนะ เออแล้วเขาบอกว่าจ้างให้คนนู้นเออวานให้คนนี้ด่าแทนทำให้คนนี้เออวานคนนั้นด่าด่าแทนไม่มีใครก็จะไปบอกให้คนนั้นด่าให้หน่อยสิด่านู่นนั่นเอ้ยมึงไปด่าคนนั้นหน่อยไปไม่ใช่ ไอคนที่เขาด่าแทนก็คือหมายว่าเขาทนไม่ไหวเขาถึงด่า แต่ไม่ใช่ว่าช่างใหญ่เขาจะไปสั่งว่าเอ้ยมึงไปด่าให้กูหน่อยไป เออกูด่าไม่ได้มึงไปด่าแทนไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เอฟ ซี แอดบอกเลยเลยไม่ใช่เลยเขาด่าเองก็เพราะเขาเห็นสมควรว่ามันสมควรจะถูกด่าเขาก็ด่า เออก็แค่นั้นเอง เห็นไหม มันชัดเจนแอดพูดได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะแอดบอกได้เลยว่าโยงเข้าไปเถอะโยงยังไงก็โยงเถอะยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ดีไม่ใช่อยู่ดีเพราะเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรข้างในหลังบ้านนี่ไม่ส่วนมากก็ไม่คุย ส่วนมากเขาก็จะคุยกับแม่แม่ เอฟ ซี มากกว่าเออคุยแค่นั้น ไอ้เรื่องอื่นเขาคงไม่คุยแหละแล้วเรื่องไอ้อ่าวิวาทกันเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องอะไรกันเนี่ยนะ เขาไม่ยุ่งเกี่ยวหรอก ปวดหัวเอาเรื่องของเขาอย่างเดียวก็พอแล้ว เรื่องการทำนู่นทำนี่ในนามั่งข้างนอกมั่งเนี่ยอันนี้ก็พอเพียงแล้วไม่เห็นจะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นเลย คุณจะไปฟ้องร้องใครก็ไปฟ้องสิเออเขาไม่ได้เกี่ยวข้องก็คุณก็ไปฟ้องเอา อ่าคุณก็รับผิดชอบเอา ผิดถูกก็รับผิดชอบเอาทางนู้นเขาไม่เกี่ยวข้องแต่พวกนี้เขาชอบโยงไงเอาดึงเขาเข้าไป เออเอาไปคล้ายๆมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้าใจกันอย่างนั้นแต่จริงๆไม่มีเลย ไม่มีเขาจะไปทำทำไม ไม่มีประโยชน์แล้วก็เอาส่งข้อมูลไปให้คนอื่นเขาด่าเนี่ยเอ้ยมึงด่ากูหน่อยนะ ไม่เกี่ยว ไอ้คนที่ด่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้าข้อเขาก็ฟ้องเอา <laughs> แล้วใครจะไปโง่ล่ะถูกไหมล่ะ เออไปโง่ไปด่าแทนน่ะเออคนที่ด่าแทนอาจจะไปเข้าข้อเขานะครับเขาก็ฟ้องร้องก็เสียตังค์เสียเงินเสียทองอีกเออใครจะมารับผิดชอบอ่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกเรื่องการด่าทอกันอะไรกันนะคุณอยากจะด่าคุณก็ด่าเอาเลยสมควรด่าก็ด่าไปเลย เออก็รับผิดชอบเอาเองกันแล้วกันอย่างเงี้ย มันก็ทำกันมาโดยอย่างนี้โดยตลอดแต่ไอ้คนบางคนมันไม่เข้าใจไง เออมันก็โยงให้บอกว่าเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดนู่นนี่นั่นโยงไปอย่างนั้นซะเลย เออเห็นไหม คนมันไม่มีไม่มีคนอื่นเอาสมมติว่าคนอื่นเขา เขาส่งข้อมูลให้กันเออทำไมไม่ไปหาเขาอ่ะ เออคนอื่นก็ไม่แน่เราไม่รู้เลยแต่เฉพาะตรงนี้เนี่ยแอดรู้ว่าเขาไม่ได้ส่งให้ใครหรอกข้อมูลข้อมูลอะไรไม่มีทั้งนั้นแหละ เขาจะไปส่งให้ทำไม เออคุณอยากจะด่าเขายิ่งไม่อยากจะด่ากับใครอยู่แล้วมันมีปัญหานะ เออไปด่าแล้วมันมีประเด็นเนี่ย เขาไม่อยากด่าอยู่แล้ว คุณจะด่าเขาเนี่ยมีแต่ถูกด่า แล้วก็เห็นแกถูกด่าประจำอยู่นะ ถูกแซะถูก พูดถึงอย่างงู้นอย่างนี้ อ่าเห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็นแต่มีแต่เรื่องดีๆเลยมีแต่เรื่องเลวๆทั้งนั้นน่ะยัดเข้าไป <laughs> เออเอาแต่เรื่องเลวๆมาให้เออเรื่องดีๆไม่ค่อยมีหรอกนะเออเรื่องอันนู้นก็ไม่เคยดีสักอย่างแต่มันนี่ดีทุกเรื่อง เออดีทุกอย่าง นี่ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกัน เออคนมันก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ หาแต่เรื่องให้กับตัวเองดีนักนะ เออ แล้วก็ แล้วก็เวลาตัวเองผิดก็ไม่ยอมรับนะครับเออพยายามจะบิดเบือน บ่ายเบี่ยงนะไม่อยากจะรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นพอตัวเองผิดก็บอกว่าโอ้ยคนอื่นใส่ร้าย <laughs> เออทำอย่างกับเด็กสามขวบนะอ่าเห็นไหม คุณจะทำอะไรนะครับเออคุณมีวุฒิภาวะอยู่แล้วถึงไหมคุณจะทำอะไรคุณก็มีวุฒิภาวะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เออคุณผิดเนี่ยคุณก็ยอมยอมรับไปสิเออว่าคุณผิดไม่มีใครเขาเอาลูกโป่งมาล่อให้คุณทำหรอกเอาจริงๆเออใครจะไปเอาลูกโป่งมาล่อ เออคุณอยากทำคุณก็ทำไปดิ เออ นะอยากจะทำอะไรก็ตามสบายนะทำเลย เออ อืมทำเอาเลยว่าง่ายๆนะครับ นี่แหละ เอฟ ซี ก็ดูเอานะ นะ อย่างว่าแหละนะคนคนมันไม่ไอ้นี่นะ อ่าคุณประไพนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณรัตดาด้วยนะครับ อ่า คุณป้อมนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ลุงป้าไปหรือยังไปไหนครับผมแอดยังไม่รู้เลยแกไปไหน อ่าแกมานี่หรือยังไง